สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวครีมที่เหมาะสำหรับหน้าร้อนมากๆนะครับ ซึ่งทำให้ผิวเราเนี่ยคล้ำเสียนะครับ ซึ่งตัวนี้โฆษณาว่าขาวไวในเจ็ดวันนะครับทุกคนทุกคนก็คือตัวนี้ Nivea Extra White C and E วิตามินโลชั่นนะครับทุกคน มีวิตามินซีห้าสิบเท่านะครับทำให้ผิวดูขาวฉ่ำได้ในเจ็ดวันนะครับทุกคน เขายังมีเนี่ยวิตามินซีบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิตามินซีเนี่ยช่วยกู้ผิวคล้ำเสีย ไม่ให้ผิวหมองคล้ำลดจุดด่างดำนะครับทุกคนและยังมีวิตามินอีทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื่น ที่สำคัญยังมี ยู วี Filter นะครับ ช่วยป้องกันผิวและจากแสงแดด เนื้อครีมเนี่ยมีสีขาวเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเนอะหนะนะครับ ขนาดที่ไอใช้เนี่ยขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร นะครับ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หาซื้อได้ที่วัตสัน บูธ อีฟแอนด์บอย หรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปการรีวิวการพูดเสนอขายสินค้า หรือการบริการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Carica, ¡pum! Y apúntate a la
Bate, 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 bate.